การสร้างแบรนด์ของตัวเองมันจะมีอีก2กลุ่มที่ให้คิดว่าสร้างแบรนด์ตัวเองสร้างความเป็นตัวตนของตัวเองอันนี้หลังบ้านของ TikTok อันนี้สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะแจ้งให้ทราบมีคำถามถามมาเลยครับ มีไหมใครมีคำถามไหมครับ
ที่บอกว่า <coughs> ห้ามกดไลค์
อ่า
เพจของตัวเองเนี่ย
อ่ะ
ทำไมมันถึงไม่ได้อะ
อันนี้เป็นกฎของ Facebook โดยตรงเลยมันมีอัลกอริทึมเขาเรียกอัลกอริทึมของบอท AI เขาจับเลยครับว่าถ้าการกดไลค์ของตัวเองคุณคือบอทคุณคือหุ่นยนต์เราจะทำการปิดการมองเห็นทันทีทันทีนะ น้อยลงเลยคนจะเห็นเราน้อยลงบางคนน่ะผม add ไปไอ้ผมโพสต์ไปเนี่ยแต่อาจารย์ต้นมองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะผมไม่กดไลค์ตัวเอง คือง่ายๆ Facebook ห้ามอวยตัวเอง การอวยตัวเองมันเหมือนเป็นการว่าคุณน่ะคือหุ่นยนต์และบอทหรือ AI นั่นเอง
แล้วถ้ามีเฟซบุ๊กสมมติว่าเรามี2เฟซอย่างเงี้ย เรากดติดตาม เฟซตัวเองอย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าแยกเฟซแล้ว
ได้ ได้ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ในเครือข่ายของ Facebook ของเราเองมันคือกลุ่มของเราเองติดตามได้ แต่แค่เราโพสต์ไปปุ๊บไอ้กลุ่มที่เรามีอ่ะมันก็จะเด้งไปเท่านั้นเอง
อ๋อ หมายถึงว่าแต่เราไปกดไลก์ไม่ได้
ไม่ได้อย่ากดไลค์อย่าอวยตัวเอง
ต อ๋อต่อให้แบบว่า
คนละชื่อ
มี 2เฟซคนละชื่อก็ตาม
ใช่ เพราะมันเป็นตัวของเราไง
อ๋อ
มันเป็น IG
มันเป็นส่วนตัวของเราไงแต่เราไปกดไลค์ตัวเอง
อ๋อ อ๋อไม่ว่าเราจะมีกี่เฟซบุ๊กกี่เพจก็ตามห้ามกดไลก์ตัวเอง
ถูกต้องคือห้ามอวยตัวเองเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามอวยตัวเองเด็ดขาด
อัลกอริทึมมันเป็นระบบซึ่ง AI ของ Facebook เขาจับว่าคุณคือหุ่นยนต์และบอท
แล้วไปเผลอกดไลก์แล้วทำไงอะ <chuckles>
อ่ะพอกดแล้วก็กดเลยแต่ว่ามันจะมีการปิดการมองเห็น
นานไหมอะ
อันนี้ไม่มีคำตอบเลยนะ
โอ้โฮ
อันนี้จากที่ผมเป็น partner ของ
ถึงว่าโพสต์ไปไม่ค่อยมีใครเห็น
Facebook นะ
<chuckles>
ซึ่งคนใน Facebook ในไอทีมงานของ Facebook อ่ะที่เป็นสตรีมเมอร์เขายังบอกเลยว่ามันไม่มี เฉลยเลยว่า
ผมไม่เคยกด
ปิดการมองเห็นได้กี่วันกี่ปีไม่มีเลยไม่มีบอกด้วย
ตายแล้ว
อันนี้ไม่มีคำเฉลย
ลองทำดูเหมือนกัน
โอ้ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนแล้วแต่บุญแต่กรรม
โอ้ตอนนี้คืออย่างเฟซบุ๊กหลักอะโดนแบนอยู่ไงก็ไม่รู้วิธีแก้ยังไง <chuckles>
โดนแบนอยู่
เป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลือง
ก็เลยปิดการมองเห็นตอนนี้เลยไม่โพสต์อะไรเลย
เป็นกลุ่มหรือเป็นเพจตัวเองครับ
เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวน่ะค่ะ
เป็น Facebook ส่วนตัวปิดการแล้วมีคนติดตามอยู่เท่าไหร่
ก็ประมาณสัก5,800
ไม่มีการปิดการมองเห็นไม่มีการโดนแบนได้ง่ายๆนอกจากคุณไปทำการโพสต์ใส่กลุ่มนั้นโดยที่ไม่รับอนุญาตและเขาทำการรายงานตัวคุณ ไปทำการแชร์เข้ากลุ่มมั่ว
อ๋อ
การแชร์เข้ากลุ่มมั่วสำคัญนะฮะอย่างถ้าจะเป็น
อ๋อแล้วเขาแบนใช่ไหมเออ
เป็นที่ปรึกษา การตลาด อย่างอาจารย์เนี่ยต้องแชร์เข้าไปกลุ่มไหนนักธุรกิจไหน
อ๋อช่วงแรกไม่รู้เราไปมั่วใช่
SME อาจารย์ก็จะไปแชร์ที่ตลาดน้ำไม่ได้นะ
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
อ๋อๆๆ
ไม่ได้อสังหาคุณจะไปแชร์ที่ ร้านขนมครกก็ไม่ได้เพราะบอกว่าคุณมาเข้าทำไมมาหาที่ดินตรงนี้ทำไม
อ๋อแสดงว่าช่วงแรกแชร์ผิดกลุ่ม แชร์ผิดกลุ่มค่ะ
ไม่ได้ ก็ต้องไปที่รีสอร์ทหมู่บ้าน
อาๆๆๆอ๋อต้องแชร์ตามกลุ่ม
อสังหา ให้ตรงจุดด้วย
แล้วไม่รู้แก้ยังไง <chuckles>
<laughs> มีคำถามไหมครับ
อืม